เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามครับวันนี้มาอยู่กันที่รายการที่มีค่าสมัครสูงถึง 100,000 เหรียญหรือประมาณ 3,400,000 บาทกันเลยเนี่ยโอ้โหไทรตันโป๊กเกอร์เวียดนาม 2023 ครับเอาเริ่มเกมมาเป็นพี่เอลตัน open raise ออกไปด้วยไพ่อย่าง king แหม่มตำแหน่ง UTG และก็หมอบกันทั้งโต๊ะเลยพี่โฮครับตัดสินใจเลือก call ไปด้วยไพ่ A8 ดอกจิก2ใบตำแหน่ง big blind ครับอ่ะมาดู flop เปิดออกมาเป็น 293 หัวใจ 2 ใบครับอ้าวหลังจากที่พี่โฮครับตัดสินใจเช็คก็เป็นพี่เอลตันเลือก three-bet หรือ continue bet ต่อเนื่องไปที่ 35,000 ชิปครับด้วยความที่ flop นี้เนี่ยมันเข้าทางผู้เล่นตำแหน่ง big blind สุดๆ พี่เฟเดอร์โฮไม่หมอบแน่นอนต้องบอก call อ่ะ turn เปิดออกมาเป็น king ดอกจิกครับพี่โฮตอนนี้มีไพ่ที่พัฒนาไปเป็น flush เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับแต่ด้วยความที่อยู่ตำแหน่งเสียเปรียบครับพี่แกเลือกแค่เช็คไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนี่เป็นการเปิดโอกาสให้ฝั่งพี่เอลตันเป็นฝ่ายโจมตีเข้าใส่แบบต่อเนื่องเรื่อง combo เลยครับพี่แก bet ต่อไปด้วยจำนวน 80,000 ชิปด้วยคู่ที่ใหญ่ที่สุดบนบอร์ดอย่าง king ครับตอนนี้ pot ขยายใหญ่เกินเป็น 200,000 แล้วอ้าว action บนกลับมาที่โฮอีกครั้งครับตัดสินใจ call เข้าไปลุ้นต่อหน่อยแถวบ้านเนี่ยเรียกซื้อทั้งทีต้องซื้อให้สุดทางโว้ยแล้วก็ดูครับทุกคนพี่ dealer เขาจัดให้อีกแล้วครับเปิดริเวอร์ออกมาให้คนตีกันแท้ๆเลยครับเพราะว่าพี่แกเปิด5ดอกจิกโอ้โหเล่นเอาสีหน้าพี่เอลตันครับแสดงออกมาแบบหยีเกเลยครับอ้าวไงครับเหยเกเสร็จก็ bet ออกไปที่ 155,000 ชิปหรือประมาณครึ่ง pot โอ้โหต้องบอกว่าแบบนี้มันเข้าทางพี่โฮเลยครับเพราะว่าไม่มี combo ไพ่อะไรจะชนะเขาได้แล้วอย่างนี้เลือก action หวังกินเต็มรวบหัวรวบหางรวบกลางทั้งตัวไปเลยจัด all in สวนครับโอ้โหต้องบอกว่างานนี้ตึงสุดๆครับสำหรับพี่เอลตันเรียกว่าเป็นการกดดันสุดๆเลยครับซึ่งด้วยความที่ชิปของพี่เอลตันเนี่ยมันเหลือประมาณ 162,000 ชิปคงไม่มีใครอยากเจอสถานการณ์แบบนี้แน่นอนแหละครับแต่ด้วยความที่นี่เนี่ยมันเป็นผู้เล่นระดับทัวร์นาเมนต์โว้ยไทรตันโป๊กเกอร์เข้าใจปะอีเอลตันครับเลือกที่จะหมอบไปแบบชิวๆตัดสินใจกำชิปอีก13 big blind ที่เหลือเอาไว้เล่นต่อใน hand ถัดไปดีกว่าครับโอ้โหดูดิถามจริงๆชาวเทหน้าตักถ้าเป็นชาวเทหน้าตักเป็นพี่เอลตันตรงนี้พี่จะตัดสินใจอย่างไรระหว่าง call เพื่อวัดใจสุดทางหรือหมอบเพื่อไปต่อกันดีแหละครับคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมเม้นไว้นะจ๊ะและกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เบลขอบสนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ